ครับสวัสดีครับผมโหน่งเกลือจืดนะครับ วันนี้ผมได้มาเยี่ยมชมสวนของ กำนันนิคมซึ่งเป็นกำนันอยู่ตำบลปากทรงอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะครับ ซึ่งได้ใช้เกลือจืดของเรานะครับ
ต้นนี้ประมาณสามสิบปีแล้วครับ
สามสิบปี
ครับ
ก่อนใช้เกลือจืดเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนใช้เกลือจืดต้นนี้ใบเหลืองใบใบร่วง แทบจะไม่มีใบเลย
ครับ
ผมจะโค่นทิ้งแล้ว
ใช้เกลือจืดแล้วคือเป็นไงบ้างนะเอา
มันแตกยอดออกมาอย่างดีแล้วก็กิ่งก้านอะไรก็สมบูรณ์
ใบแตกนะครับสังเกตดูข้างบนนะครับจากเมื่อก่อนนี้โทรมและใบเหลืองตอนนี้ใบอ่อนเริ่มแตกขึ้นมา
ครับ
แล้วก็โรคแมลงก็
น้อยลง
น้อยลง
น้อยลงครับ
นะครับ ฉีด
แล้วเนี่ยตอนนี้ก็ เหมือนจะตายอยู่แล้วตอนนี้ครับ
ตอนแรกก็เกือบตายเหมือนกัน
ครับ
อ่ารอดชีวิตไม่ได้เพราะอะไรเนี่ย
ตอนนี้ไอ้ต้นนี้เป็นไอ้อะไรเขาเรียกว่าเป็น
เน่าคอดิน
ท็อป เน่าคอดินเน่าเนี่ยต้นลำต้นเน่าเลยนี่
อ่า
แต่ทีนี้มันหายไปแล้ว
หายครับ
หายไปแล้ว
นี่มาถ่ายดูตรงนี้นะครับ
ครับ
กำนันอันนี้ใช้ทาหรือว่ายังไง
ผมไม่ได้ทาไหมแต่ว่าผมโรยโรยโรยใส่ลำต้นแล้วก็โรยใส่ไปครับ
อันนี้เป็นโรคเน่า เน่าคอดินนะครับหรือหรือว่าไฟทอปธอร่าขึ้นต้นนะครับโรคนี้เป็นแล้วต้องรีบรักษานะครับนี่ก็ใช่นะครับนี่ก็ใช่นี่ก็ใช่
ครับ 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 แต่ว่าแห้งไปแล้วเนี่ย
โรคนี้ต้องรีบรักษาถ้าเกิดใช้เกลือจืดเนี่ยใช้เกลือจืดป้ายไปเลยครับ
ครับ
แผลนี่จะหายภายในเจ็ดวัน
ครับครับ
นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่เกลือจืดทางดินเพื่อ
ครับ
รักษาไฟทอปธอร่าไม่ให้เชื้อมันขึ้นต้นต่อ
ครับ
นะครับ
แล้วก็ต้นสมบูรณ์
อ่าต้นสมบูรณ์ดีนะครับต้นนี้ต้นนี้อีกต้นหนึ่งซึ่งกำนันได้ใช้เกลือจืดไปใช้ประมาณหนึ่งเดือนได้ไหม
ได้ได้ได้
เนี่ยดูใบนี่ชัดเจนเลยเนี่ย
แล้วก็มาดูต้นที่ว่าไม่ได้ใส่นี่ครับแตกต่างกันไหม
เปรียบเทียบกันคนละเรื่องเลย
แตกต่างกันไหมดูครับเนี่ยนี่นี่นี่มังคุด
เออ มากำนันมาตรงนี้หน่อยเนี่ย
ครับ
อ่าดูตรงนี้เนี่ยแตกใบอ่อนนี่เห็นไหม
ต้นนี้ผมใส่ทุเรียนผมก็ได้เลยใส่มังคุดไปเลย
อ๋อมันใส่ทุเรียนในผลพลอยได้
ครับไม่ผมก็โรยไปเลย
อ๋อใส่ต้นไปด้วย
ครับ
ดูใบอ่อนนะครับเนี่ยดูความแตกต่างใบอ่อนอันนี้ต้นซึ่งใส่เกลือจืดในมังคุดนะครับ
ครับ
ใบแตกออกมาสมบูรณ์ดีนะครับ
ครับสวยดีแต่ผมไม่ได้ฉีดยา
กำนันพอพอใจไหมหลังจากใช้เกลือจืดแล้ว
พอใจครับพอใจ
อ่าที่ ไม่ใส่เกลือจืดนะครับ ใบอาจจะไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเท่าที่ควรนะครับ
ครับ
อ่าหน่อยนิดหน่อยอันนี้อายุประมาณเท่าไหร่
อันนี้ประมาณปีกว่าๆนะครับ
อันนี้ปีกว่าสังเกตดูยอดนะครับมาถ่ายดูใกล้ยอดนี้ แผนดูใกล้ยอดพุ่งเลยครับนี่ครับสังเกตดูแล้วครับ ยอดพุ่งแล้วก็สวยนะครับ ใบขยายสามารถสังเคราะห์แสงได้เต็มที่นะครับ
แต่ผมสังเกตดูแล้วว่าแมงอะไรมันจะน้อยลง
อ๋อแมงน้อยลง
ครับ
สามารถ ยืดระยะเวลาการฉีดยาได้ห่างออกไป
ครับได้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 
เอ๊ะอย่างนี้จะใช้ต่อไหมเนี่ยเกลือจืดอะ
ใช้ใช้ต่อครับ
เหรือนึกว่าแพงไม่อยากใช้แล้ว
<laughs> ใช้
<laughs>
ก็ผมดีใจนะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยที่ได้เกลือจืดที่ได้มาทำให้ต้นทุเรียนดีขึ้นนะครับดูแล้วสวยงามมากครับ
ครับผม ครับ
ผมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เออผมก็ต้องขอบคุณกำนัน
ครับครับ
แหมที่ช่วยสนับสนุนกันแล้ว
<laughs> ครับ
ต่าง มันดกแบบไหนครับเนี่ย
มันมันดกมาระเบิดเถิดเทิงเลย
<laughs> ดกแบบบรรลัยระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับ
<laughs> ดกบรรลัยเลย
โหน่งเกลือจืดนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ ได้มาสัมภาษณ์พี่เจเซียนะครับหมู่อยู่หมู่บ้านขั้นกระไดตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ทีนี้ เจเซียก็ปลูกพืชหลายอย่างมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะพร้าวด้วยครับ ก่อนใช้เกลือจืดต้นมะพร้าวเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ยังเหลืองๆนะ เพราะว่าเราไม่เคยใช้ปุ๋ยอื่นมาก่อนเลย แล้วเราก็อาศัยว่าเราปลูกผักไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปกินปลูกผักพวกผักสวนครัวอะไรพวกเนี้ย
อืม
แล้วมันก็เอ๊ะมันก็เริ่มมีแบบใบหักลงมา
ครับ
คล้ายๆมันมีด้วงจะเจาะยอด
ใบใบบนหักใช่ไหมครับ
ใบใบบนหัก
ใบบนตรงกลางกลางๆนี่มันหักลงมา
ใช่ ตรงกลางมันหักลงมาเลยเนี่ยใบสดๆเนี่ยมันหักลงมาเลย
หักทั้งเขียวๆเลย
เขียวๆเลย แต่เราก็ไม่เคยเอามาดูว่าเอ๊ะข้างในมันมีตัวอะไรไหมแต่แค่แค่สงสัย
อ่าครับอันนั้นเขาเรียกว่าด้วงกินยอดครับ
แล้วหลังอ่าอ่า ก็เราก็ใส่
ด้วงกินยอดทำให้ยอดหัก
อ๋อใช่ใช่
หักลงมาแล้วใบข้างล่างนี่ก็เมื่อก่อนนี้จะออกสีเหลือง
จะเหลืองนิดนึง
ใบไม่สดชื่นนะครับนี่คืออาการของมะพร้าวก่อนใส่เกลือจืดนะครับ
ใช่ใช่ อืม
หลังจากใส่เกลือจืดไปแล้วผลเป็นยังไงบ้างครับเท่าที่สังเกตเห็น
ก็ใส่ไปแล้วเราก็ให้น้ำใส่ช่วงหน้าฝนประมาณสักสองถึงสามเดือนมันจะเริ่มเขียวขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ยอดมันที่ว่าเคยหัก เคยมีด้วงกินมันก็จะหายไป
ครับ
แล้วก็แทงยอดขึ้นมาใหม่มันก็จะดีแล้วค่ะ
อ่าครับใส่ไปประมาณสองเดือนนี่ยอดเขียว
สองสองสองถึงสามเดือนแหละที่สังเกตนะ
สองถึงสามเดือน ยอดเขียวขึ้นแล้วก็ใบยอดซึ่งเคยถูกด้วงกินท่วงทำลายก็จะไม่มีด้วงมารบกวนอีก
ก็หายหายไปหายไป
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผลลัพธ์ที่ได้
รับมันก็เนี่ยเนี่ยดูผลเนี่ยมันดก
มันมันดกแบบไหนครับเนี่ย
มันมันดกมาระเบิดเถิดเทิงเลย
<laughs> ดกแบบบรรลัยระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับ
<laughs> ดกบรรลัยเลย <laughs> ดกด้วย
ดกแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นไง
ตูดมันไม่แตกนะ
ตูดไม่แตก
ใช่ แล้วก็เนี่ยยอดยอดมันดี
ตูดไม่แตก อ่า
อุ้ยอุ้ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหักอีก
เดี๋ยวหัก
อ่า ตูดไม่แตกด้วงไม่มี แล้วก็คอไม่หัก
ว่าคงต้องใช้ไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่า
ก็จะแนะนำสวนข้างๆให้เขาใช้ด้วย
โอ้โหขอบคุณมาก
เพื่อนๆปลูกปาล์มกันเยอะ
ครับครับคือ
ยางยางใส่ได้ไหมพวกนี้
ใส่ได้ทุกอย่าง
สวนยาง อ๋อเพื่อน
คือเกลือจืดเนี่ยอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งนะครับจริงๆเกลือจืดเนี่ยใช้ได้ดีกับพืชทุกชนิดนะครับ
ๆทุกชนิด
แล้วก็พืชในตระกูลปาล์มมันก็จะมีมะพร้าวอินทผลัม
อินทผลัม
สละปาล์มเออปาล์มพืชสี่อย่างเนี่ยถือว่าเป็นพืชตระกูลเดียวกัน
ปาล์ม อืม
พอเป็นพืชตระกูลเดียวกันเนี่ยโรคและแมลงจะใกล้เคียงกัน
คล้ายๆกัน
จะไม่เหมือนกัน
อืม
สำหรับในยางนะครับใช้แล้วยาง
ยาง
ตายนึ่งหาย
อ๋อตายนึ่ง
ยางตายนึ่ง
เหรอ
จะหายไปแต่ใช้เวลานิดนึงประมาณสามเดือนถึงสี่เดือน
อ๋อ
นะครับ
มันดกจนสงสารต้นสงสารยอดมัน
อ่า ใส่ให้กระจายนิดนึง
คือถ้าดีคือ
อันนี้นะครับดูผลลัพธ์การใช้เกลือจืดนะครับ อ่าไปพอใจไหมครับผลงานลูกดกขนาดนี้
ก็พอใจค่ะ
ตอนนี้ราคาลูกละเท่าไหร่
ตอนนี้ถ้าหักค่าสอยเรียบร้อยแล้วก็ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทอ่าพี่เสียพามาดูต้นนี้อีกต้นนะครับดูสังเกตลูกนะครับเป็นไงครับดกแบบแบบไหนเนี่ย
<laughs> ดกบันไลอะ
ดกบรรลัยเลยนะ ดกบรรลัยมะพร้าวเป็นไง
เขาเขาเรียกดกสงสารแม่
เอ่อดกจนสงสารต้น
<laughs> แม่แม่ลูกดก
แล้วไงตูดก็ไม่แตก
ไม่แตก
เอ่อรสชาติเป็นไง
รสชาติเนี่ยน้ำหวานด้วยนะ
อ่าใช่ครับ
ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมมะพร้าวใหญ่น้ำหวานด้วย
ก็เพราะเกลือจืดไงครับ
เหรอเป็นไปได้ไหม
อ่า เป็นไปได้เพราะว่าธาตุอาหารที่สำคัญในเกลือจืดตัวเนี้ยช่วยให้
เหรอ อืม
เนื้อมะพร้าวดีน้ำหวานนะครับไปไม่ต้องถามว่าจะใช้ไม่ใช้นะ
อืมก็
หรือว่าไม่อยากใช้แล้วมันแพงไปหน่อย
ไม่แพงหรอกเออถ้าถ้าคำนวณแล้วถ้ากับปุ๋ยเคมีแล้วมันทำให้ที่เสียนะพูดถึงตัวนี้มันไงมันทำ
ไม่แพง อันนี้ไม่เสียครับ
อ่าทำให้
อันนี้มีแต่ทำให้ดินมันดีขึ้น
ให้มันดีมันดีได้
ครับ ถ้า
ก็ใช้ได้แหละ
ถ้าถ้าน้องเกษตรกรนะครับเกลือจืดไม่ได้ใช้ช่อมะพร้าวได้อย่างเดียว
ได้
ทุเรียนลองกองมังคุดองุ่นใช้ได้ทั้งหมดแหละครับ กับพืชไม้ผลทุกชนิดจะทำให้พืชผลที่ออกมานั้นดีมาก ส่วนใหญ่ที่ถ่ายทำนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะพร้าวกับทุเรียนก็เพราะว่าช่วงนี้ชาวสวนจะปลูกทุเรียนกันเยอะชาวสวนมะพร้าวก็เยอะส่วนผลไม้อย่างอื่นน้อยลง
แถวนี้แถวนี้จะเป็นมะพร้าวกับปาล์มเยอะ
ครับ อย่างประจวบคีรีขันธ์นี่โรคที่ระบาดมากที่สุดคือด้วงกินยอดครับ
ใช่แล้วมาไง
ใช้เกลือจืดต่อเนื่องเนี่ยประมาณปีสักสามครั้งนะครับ
ครั้ง
โรคนี้จะไม่เป็นเลย
ไม่เป็น
มันจะป้องกันได้ทั้งปี
อืม
แล้วลูกออกทั้งปี รวยแบบเถิดเทิง
แถวเนี้ยสวนต้นใหญ่ๆสวนเก่าเขายอดเสียกันเยอะมากเลย
ครับ แนะนำเลยครับเกลือจืดเนี่ยมันจะมันนอกจากจะมีธาตุอาหารแล้วเนี่ย มันมีธาตุอาหารธาตุรองธาตุเสริมกลุ่มทุกตัวแล้วมันออกฤทธิ์ในการป้องกันด้วงป้องกันแมลงป้องกันเชื้อราได้อีกมันได้ประโยชน์
อืมแต่ด้วงเนี่ยหายจริงๆอ่ะ
ไม่มีนะครับด้วงจะไม่มีใช้เกลือจืดแล้วด้วงไม่มีแน่นอนแล้วว่าแมลงดำหนาม
สังเกตแล้วหาย
หนอนหัวดำอะไรก็จะโครงสร้างเกลือจืดเหมือน เหมือนเกลือจืดแม่กลองในสมัยโบราณนั่นเรียกเกลือจืด
อืม
คนโบราณนี่ใช้ทำเครื่องสำอางกับทำปุ๋ยครับ
เหรอ
อันนี้ปัจจุบันเนี่ยการผลิตเกลือจืดที่แม่กลองอ่ะไม่เพียงพอต่อการใช้งาน
อืม
ก็เลยตอนนี้โชคดีเจอที่ในเมือง
อืม
โชคดี ของสำหรับเกษตรยุคนี้ถือว่าเป็นการถ่ายทอด
ถ้างั้น
ของแนวคิดของบรรพบุรุษมาสู่ยุคคนปัจจุบัน
อ๋ออ๋อถ้างั้นต่อไปเราไม่ต้องกลัวเรื่องด้วงละ
ไม่ต้องกลัวครับยาเคมีไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เสียมากนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับเดี๋ยวก็คงได้เจอกันในโอกาสต่อไป
อ่าขอบคุณค่ะ ค่ะ
โทรเลยครับ ศูนย์ เก้า หก หก สาม ห้า เก้า เก้า หก หก ครับ